มีชีวิตอยู่ด้วยกันตรงนี้กับพวกเรานั้นอยู่ในยุคเดียวกันนะอยู่ที่ไหนจะไกลแค่ไหนสังคมแดนไม่มีความหมายพวกเรามารวมกันไม่ว่าเธอนั้นจะอยู่สุดดินแดนใดที่ไหนก็ตาม อยากจะเห็นว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้เพียงลำพัง
จะมาเล่าเบื้องหลัง เอ็ม วี มันจะมีสองชุดใช่ไหม ก็คือชุดที่ชุดเซมกับชุดที่แบบกรีดกรายกรีดกรายทุกคนชุดขาวชุดขาว เออนั่นแหละ แล้วก็เลยจะมาเล่าว่าตอนถ่าย คือเราก็ถ่ายชุดเซมกันก่อน แบบถ่ายเต้นอะไรกันก่อน แล้วเราค่อยถ่ายชุดขาวใช่ปะแล้วแบบอันที่เป็น teaser แบบว่าวิดีโอ character อะที่แบบหนูแบบ อย่างเงี้ย หนูอะถ่ายคนแรกทุกคนแล้วแบบเหมือนตอนนั้นอะหนูแต่งหน้าแบบเปลี่ยนชุดเสร็จก่อนคนแรกก็เลยแบบได้ไปถ่ายคนแรกใช่ไหมแล้วตอนนั้นก็ feel แบบยังไม่ get ว่าอุ้ยต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาก็บอกว่าเออให้แบบช้าๆให้แบบคือเป็น beauty shot แบบสวยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตอนนั้นหนูเขิน <laughs> มันแบบเกรงกิเดสอะทุกคนแล้วแอร์สตูมันหนาวมากแล้วชุดนั้นมันแบบเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันแบบหนาวแล้วก็เขินด้วย <laughs> ยิ่งเขินยิ่งหนาวตอนชุดขาวใช่ไหมมันแบบชุดมันบางแล้วมันก็แอร์สตูหนาวมากวันถัดมาหนูไม่สบาย <laughs> ตอนที่หนูแบบเสียงแบบ <laughs> อะทุกคนประมาณเดือนที่แล้วหรือต้นเดือนปะต้นเดือนนั่นแหละคือถ่าย เอ็ม วี แล้วก็เลยไม่สบาย <laughs> เพราะว่าแอร์มันหนาวแล้วชุดมันบางใช่ไหมแล้วทุกคนตอนนั้นทุกคนคือแบบเอาผ้าห่มมาพันตัวหนูก็แบบไปเอาเสื้อกันหนาวมาใส่แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่ดีคือเปลี่ยนวันเนี้ยเปลี่ยนชุดเยอะสุดๆในชีวิตยัง <laughs> หมายถึงว่าเปลี่ยนชุดเซมเยอะที่สุดนั่นก็เป็นเพราะว่าได้ติดเซมหลายเพลงด้วยก็ดีใจมากครับแล้วก็ถึงจะต้องรีบเปลี่ยนชุดแต่ว่ามันก็สนุกตอนที่แสดงใช่ไหมก็แอบกังวลเพราะว่าแบบรู้สึกคือยังไม่เคยซ้อมรองเท้ากับพื้นตรงนั้นนะทุกคนแล้วมันก็ลื่นกว่าที่คิดก็เลยแบบตอนโชว์ก็แอบกังวลอยู่บ้างแต่ว่าพอเห็นทุกคนบอกว่าเออออกมาดีแล้วก็เห็นว่าหนูแบบเออเหมาะสมนะกับการที่ได้ติดเซมเพลง BORDERLESS หนูก็ดีใจครับชื่นใจ รูปโปรไฟล์เหมาะกับไฟสีเขียวมากๆทุกคนอยากรู้ไหมทำไมของหนูเป็นรูปสีเขียวคือเล่าได้แหละมันเป็นคอนเซปต์ของ BORDERLESS ใช่ไหมคะของเพลงที่แบบเราเหมือนเป็นดวงดาวแบบว่าเป็นคอนเซปต์สีตามวันเกิดเป็นเหมือนดาวตามวันเกิดหนูก็แบบเป็นสีเขียวเพราะหนูเกิดวันพุธเออทุกคนก็แบบไปดูนะว่าใครสีอะไรก็คือคนนั้นเกิดตามวันนั้นใช่ไหมสีประจำวันอะแล้วก็ Story เอ็ม วี ที่แบบพี่เขาบีบมาก็คือประมาณว่าเราเป็นแบบมาจากดาวคนละดวงกันแล้วเนื้อเพลงมันพูดถึงการแบบไม่อยากแบ่งพรมแดนใช่ไหมก็คือยุคสมัยไร้เขตแดนเออเราไม่แบบแบ่งแยกกันนะก็เลยเป็นเป็นแบบเหมือนเรามาจากดาวคนละดวงมาจากคนละที่แต่ก็มารวมกันพอรวมกันอะคือตอนแรกที่เรามาจากคนละที่เป็นคือชุดสีขาวใช่ไหมพอเรามารวมกันเราก็กลายเป็นซีนเต้นที่เป็นชุดเซมแล้วก็มีกระบองฮูชูฮูชูต่อสู้ไปด้วยกันบนโลกใบนี้ครับ เบียวได้ใจมาก ตอนเต้นควงกระบองเท่มาก เต้นยากไหมอุ้ยเต้นยากค่ะ แต่ว่าเท่ใช่ไหมอ่ะเออดีใจเพราะว่าพวกเราซ้อมท่าควงกระบองกันเยอะมาก แล้วแบบมันยากคือเหมือนพอมันมีเป็นกระบองไฟใช่ไหม ถ้าเราเต้นผิดอ่ะมันก็จะเห็นชัด มันก็จะเห็นชัดมาก ก็เลยแบบเก็บท่าตรงนั้นกันเยอะมากค่ะ แบบคุณนนท์อะไรเงี้ยเก็บให้ แล้วก็นั่นแหละตั้งใจเก็บกันมาก ก็รู้สึกว่าเออดีใจที่ภาพออกมาสวยงาม เย้ ชุดสามหกห้าชอบชุดสามหกห้าไหมคะทุกคน มันวิบวับวิบวับอุ้ยใช่ขอบคุณนะ เป็นชุดเซมที่ทุกคนให้ แบบว่าหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ใส่สีฟ้าขาวขึ้นตู้เสื้อผ้าหนูก็มีสีฟ้าขาวเยอะอยู่ เพราะว่ามันเป็น safe zone ตอนโชว์เป็นยังไงบ้าง ชอบโชว์ไหนบ้าง ชอบโชว์ BORDERLESS ค่ะ <laughs> แน่นอน เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเย่ได้โชว์ให้ทุกคนดูสักทีอะไรประมาณนั้น เพราะเราก็ซ้อมกันมาแบบเป็นเดือนเลยใช่ไหมล่ะ ก็เลยรู้สึกว่า yes ได้โชว์แล้ววันนี้รู้สึกดีใจ ได้อ่านแบบว่า feedback บ้างแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกขอบคุณมากแบบว่าดีใจที่ทุกคนแบบมองว่าหนูเหมาะสมที่จะติดเซมเพลง BORDERLESS แล้วก็ภูมิใจในตัวเองด้วยที่แบบเราตั้งใจซ้อมแล้วแบบเออเราก็ทำให้แบบทุกคนเห็นได้แล้วนะว่าทำไมเราถึงแบบติดเซมทำไมเราถึงได้อยู่ในเพลงนี้แล้วแบบเออดีใจที่เราทำผลงานออกมาได้ดี แบบที่ทำให้ทุกคนสบายใจแล้วก็ทำให้ทุกคนภูมิใจในตัวหนูด้วย โอเค พูดถึงคิมิวะบ้าง คือจะบอกว่าคิมิวะเป็นโชว์ที่เราซ้อมกันแบบว่าค่อนข้างรวดเร็วแบบด่วนนิดนึง แต่ว่าดีใจมากค่ะที่ได้ที่รุ่นห้าได้ทำโชว์เพลงคิมิวะเมโลดี้วันนี้ เป็นเพลงที่อุ๊ยพวกเรา work กันเรื่องแบบ inner เยอะอยู่ด้วยนะคะทุกคนต้องขอบคุณคุณครูที่แบบช่วย work เรื่องแบบ inner อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอุ๊ยเพลงนี้แบบลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะมาก แล้วก็เป็นโชว์ที่เราเตรียมกันในระยะสั้น แต่ว่าชอบ inner ชอบ energy ของเพื่อนๆที่ส่งที่แบบทำทำโชว์นี้อ่ะด้วยกันมากอะคือจริงๆยังไม่ได้ดูคลิปเลยนะทุกคนหมายถึงว่ายังไม่ได้ดูคลิปของวันนี้ ยังไม่ได้เห็นแต่ว่าความรู้สึกนะตอนที่โชว์อะรู้สึกว่ามันแบบดี ดีใจที่ได้ทำเพลงคิมิวะเมโลดี้คือตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะได้ยืนศูนย์แบบว่าคิดว่าตอนแรกคิดว่าเอ้ยอาจจะเป็นพี่พาวได้แบบเป็นเซนเตอร์คิมิวะเมโลดี้แต่ว่าอันนี้เป็นผลสอบเรียงตามผลสอบอีกแล้ว <laughs> ก็เลยได้ยืนศูนย์ค่ะ ก็เลยดีใจที่เออมีโอกาสได้โชว์เพลงของรุ่นห้าในงานกีฬาสีวันนี้ใช่ไหมแล้วก็ภูมิใจในตัวพวกเราทุกคน คือตอนที่แบบเปิด blocking คือปกติเซนเตอร์เขาจะเขียนเลขแบบเป็นหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เหมือนแบบไม่ได้เรียงอย่างนั้นแล้วหนูคือเลขสามแต่ว่า blocking อ่ะก็คือเป็นเซนเตอร์หนูยังแบบเฮ้ยจริงเหรอแบบว่าจริงเหรอ <laughs> ถึงหมายถึงว่าถึงแม้ว่าเออไอตอนงานเจ็ดปีจะแบบได้เป็นเซนเตอร์ บี เอ็น เค Festival แต่ว่าตอนรอบเนี้ยตอนที่ดูก็จริงเหรอ <laughs> แต่ว่าดีใจนะ สวยฉ่ำมาก เอ็ม วี ขอบคุณค่ะเฮ้ยดีใจเรามี เอ็ม วี ที่ซีนเราสวยแล้ว เย้ <laughs> เอ็ม วี แรกของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ดีใจมากค่ะทุกคน ประทับใจ ภูมิใจ ฟินฟิน ชอบฉากไหนใน เอ็ม วี ชอบฉากดูไหนจะไกลแค่ไหน นี่ ได้เจอพี่รันมาเป็นไงบ้าง หายคิดถึงแหละ ได้คุยกันเยอะดีค่ะทุกคน แล้วก็เรียกว่าไง เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอ อยากดู เอ็ม วี สามร้อยหกสิบห้า วันกับเครื่องบินกระดาษแล้ว อุ้ย เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยว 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 เอ็ม วี ออกแล้วเรามาเล่าเบื้องหลังกับการถ่าย เอ็ม วี สามหกห้า กันดีกว่า แบบว่าทุกคนภูมิใจไหม แบบเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ คือมันมีร้องแบบ เอ็กโค อะ แบบอธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกลที่แสนยาวไกล ที่ลอยไป เป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษเครื่องบินกระดาษ นี่ก็มีลายประสานด้วย หนูไม่ได้เป็นคนร้องลายประสาน แต่หนูเป็นคนร้องลายเอ็กโคกับ เกียวย่ากับพี่จิว อ๋อ ทุกคน คือหนูอาจจะไม่ได้ไลฟ์ในแบบทำอาหารในหอแล้วนะ เดี๋ยวมาไลฟ์ทำอาหารที่บ้านแทนเมื่อมีโอกาส <laughs> เพราะว่า <laughs> ทุกคน อันนี้ อันนี้ขำๆนะ <laughs> ขำๆ แต่ว่าเล่าให้ฟังว่า แบบหลังจากวันที่เราไปไลฟ์ทำอาหารในในครัวกันใช่ไหม วันถัดมาก็แบบมีป้ายเทปแปะอยู่หน้าห้องครัวว่างดไลฟ์ในห้องครัว <laughs> แต่ว่าเข้าใจได้เพราะว่าแบบคือมันเป็นห้องครัวแล้วก็มีเป็นห้องกินข้าวเป็นแบบส่วนรวมอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ค่อยสะดวกถ้าแบบเราจะไปไลฟ์ในห้องครัว แต่ว่าก็จริงๆใกล้ครบกำหนดที่แบบอยู่หอแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานหนูก็กลับมาอยู่บ้านแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์ทำอาหารที่บ้านให้ดูนะ คือมันเป็นเพราะหนูหรือเปล่าหนูก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าหนูขอโทษนะคะ แต่วันนั้นที่เราไลฟ์กันนะคือก็ไม่ได้มีแบบว่าโอเคหนูว่าก็อาจจะรบกวนคนอื่นรบกวนคนอื่นบ้าง ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเราไลฟ์กันแบบอยู่ในห้องนี่แหละดีเลยเพราะว่าห้องกินข้าวแบบหลายคนก็เข้ามากินในห้องกินข้าวไงทุกคนมัน feel แบบเหมือนโรงอาหารอะไรเงี้ยค่อนข้างเป็น public space ที่เราต้องแบบให้เกียรติทุกคนอืม มาใช้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.